สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
ย้อนเวลากลับไปกว่า แปดสิบห้า ล้านปีก่อน ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ใจกลางทวีปอเมริกาเหนือยังไม่ใช่ผืนดินแห้งแล้งแบบปัจจุบัน แต่มันถูกแบ่งออกโดยมหาสมุทรตื้นขนาดมหึมา เรียกว่า Western Interior Seaway ทะเลในแผ่นดินใหญ่ที่กว้างกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร และที่นั่นมีสัตว์นักล่าตัวหนึ่งซุ่มอยู่ใต้คลื่นตื้นๆ อย่างเงียบเชียบ มันไม่มีเกราะ มันไม่มีเล็บ แต่มันเร็ว มันลื่นไหล และมันกัดแรงเกินจะต้าน มันคือ Tylosaurus จระเข้แห่งท้องทะเลที่ไร้คู่เปรียบในยุคนั้น Tylosaurus เป็นสัตว์ในตระกูลโมซาซอริเด ซึ่งเป็นญาติกับงูและกิ้งก่ายุคใหม่ มากกว่ากับจระเข้หรือฉลาม แต่รูปร่างของมันกลับดูเหมือนจระเข้ว่ายน้ำได้อย่างสมบูรณ์ ด้วยความยาวมากกว่า สิบสองถึงสิบสี่ เมตร ฟันแหลมยาว และลำตัวทรงกระบอกพุ่งทะลุน้ำได้คล่องแคล่ว ฟอสซิลของมันพบได้มากในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะแถบแคนซัส เท็กซัส เซาท์ดาโคตา และแม้พื้นที่เหล่านั้นจะเป็นบกในปัจจุบัน แต่ในยุคของ Tylosaurus ที่นั่นคือทะเลตื้นน้ำเค็ม ที่อุดมไปด้วยปลาขนาดใหญ่ ปลาหมึกยักษ์ เต่าทะเลยุคแรก ๆ และนกดึกดำบรรพ์ที่ดำน้ำได้ Tylosaurus ไม่ใช่นักล่าธรรมดา มันคือ Apex Predator สัตว์ที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีศัตรูทางธรรมชาติ มีเพียงสิ่งเดียวที่มันต้องสู้ คือ ความหิว สิ่งที่ทำให้ Tylosaurus โดดเด่นเหนือโมซาซอร์ตัวอื่น คือโครงสร้างของหัวและปาก ปากของมันยาว และมีกระดูกหน้ากะโหลก หรือ premaxilla ที่ยื่นตรงเหมือนงวงแข็ง ทำให้มันพุ่งหัวชนเหยื่อแรงๆก่อน ก่อนจะงับฟันใส่ซ้ำ เหมือนฉลามขาวใช้หัวชนเหยื่อให้สับสนก่อนกัด ฟันของมันยาว เรียว คมเหมือนเข็ม เรียงกันเป็นแถวตลอดแนวขากรรไกร มันไม่บด มันฉีก Tylosaurus ไม่เคี้ยว มันกลืนทั้งตัวหากเหยื่อเล็กพอ และหากเหยื่อใหญ่ มันจะกัดจนแยกชิ้นก่อนกลืนลงไปอย่างช้าๆ นักวิทยาศาสตร์พบซากเหยื่อหลากชนิดในท้องของฟอสซิล Tylosaurus ตั้งแต่ปลา ฉลาม เต่า จนถึงเทโรซอร์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันไม่เลือกล่าเฉพาะสัตว์น้ำเท่านั้น หากมีโอกาสมันจะจับทุกอย่างที่พอจะกัดได้ เสียงคลื่นที่ซัดเบาๆอาจดูสงบ แต่นั่นคือพื้นหลังของเวทีที่มีสัตว์ยาวกว่า สิบสาม เมตร ลอยตัวอยู่ใต้ผืนน้ำ Tylosaurus คือเงาดำในทะเล คือสิ่งที่สัตว์ทุกชนิดกลัว แม้จะมองไม่เห็น มันไม่คำราม แต่มันเข้ามาเงียบๆ และเมื่อถึงตัว ไม่มีใคร หนีทัน ปีคือ หนึ่งแปดหกแปด ที่ราบแห้งแล้งของรัฐแคนซัส ไม่ได้มีทะเลมาเยือนนานหลายล้านปี แต่ในระหว่างการเก็บตัวอย่างหินของนักธรณีวิทยาชื่อเอ็ดเวิร์ด ดริงเกอร์โคป เขากลับพบฟอสซิลสัตว์ขนาดใหญ่ที่ดูไม่เข้าพวกกับภูมิประเทศแถบนั้น สิ่งที่เขาขุดได้ คือชิ้นส่วนของ Tylosaurus proriger นักล่าแห่งท้องทะเล ที่เคยว่ายอยู่เหนือพื้นที่เดียวกันนี้ แต่ในยุคที่อเมริกาเหนือยังมีทะเลตื้นขนาดมหึมากลางทวีป ซากที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ ฟอสซิลที่โคบขุดพบมีหลายชิ้น กระดูกสันหลังหลายปล้อง ซี่โครงขนาดใหญ่ และที่สำคัญที่สุดกะโหลกศีรษะ จากโครงกระดูกนี้ โคบเข้าใจผิดในตอนแรกว่า Tylosaurus อาจเป็นญาติกับงูทะเล หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่น ๆ แต่หลังจากที่มีการเปรียบเทียบเพิ่มเติมโดยนักวิทยาศาสตร์ร่วมสมัย มันถูกจัดเข้าในกลุ่มโมซาซอริเด และ Tylosaurus กลายเป็นราชาแห่งตระกูล ด้วยขนาดและรูปร่างที่โดดเด่น Tylosaurus proriger คือสายพันธุ์ที่พบมากที่สุด และยังเป็นหนึ่งในโมซาซอร์ที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบ หลายชิ้นจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทั่วสหรัฐอเมริกา เช่น Sternberg Museum ในแคนซัส และ American Natural History Museum ฟอสซิลในตำนาน บรูซแห่งแคนาดา หนึ่งในซาก Tylosaurus ที่โด่งดังที่สุด มีชื่อว่าบรูซ พบที่รัฐแมนิโทบาประเทศแคนาดา มีความยาวกว่า สิบสาม เมตร และจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ Canadian Fossil Discovery Center บรูซถูกค้นพบในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ และใช้เวลาหลายปีในการขุดและประกอบ วันนี้มันกลายเป็นโมซาซอร์ฟอสซิลที่ยาวที่สุดในแคนาดา และเป็นสัญลักษณ์ของนักล่าโบราณแห่งท้องทะเลทางตอนเหนือ ร่องรอยที่อยู่ในกระเพาะ สิ่งที่ทำให้ฟอสซิล Tylosaurus น่าทึ่งไม่ใช่แค่ขนาด แต่คือสิ่งที่อยู่ภายใน มีการค้นพบซากของสัตว์อื่น ๆ ในตำแหน่งที่สอดคล้องกับกระเพาะอาหาร เช่น กระดูกของเทราโนดอน เทโรซอร์บินได้ เปลือกเต่าทะเล กระดูกปลาขนาดใหญ่ ชิ้นส่วนโมซาซอร์ขนาดเล็กกว่า อาจเป็นพฤติกรรมกินพวกเดียวกัน Cannibalism ทั้งหมดนี้คือหลักฐานที่บ่งชี้ว่า Tylosaurus ไม่เลือกเหยื่อ มันคือนักล่าครอบจักรวาล ที่จะคว้าทุกอย่างที่ขยับ การศึกษายุคใหม่ ด้วยเทคโนโลยี ซี ที สแกนและการสร้างแบบจำลองสามมิติ นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่สามารถวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของกระดูกขากรรไกร กล้ามเนื้อรอบคอและถาง การสั่นของน้ำเมื่อมันเคลื่อนที่ ผลลัพธ์บ่งชี้ว่า Tylosaurus ว่ายด้วยถางคล้ายปลาโลมา มากกว่าการตีขา และใช้ปีกว่ายน้ำเพื่อทรงตัว ไม่ใช่สร้างแรงขับ ทั้งหมดนี้ช่วยให้ภาพของนักล่าทะเลตัวนี้ชัดเจนขึ้นกว่าที่เคย ไม่ใช่แค่ชื่อในหนังสือ แต่คือสัตว์จริงที่เคยว่ายอยู่ในทะเล ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นทุ่งข้าวโพด ฟอสซิลของ Tylosaurus ไม่ได้แค่บอกเราว่ามันเคยมีชีวิต แต่มันบอกเราว่าโลกที่เรายืนอยู่เคยเป็นทะเล และในทะเลนั้นมีสัตว์ร้ายที่ไม่มีใครหนีพ้น
เสียงของ Tylosaurus ไม่เคยถูกบันทึกไว้ เพราะมันไม่คำราม ไม่ส่งเสียง แต่สิ่งที่มันส่งต่อคือความตายที่เงียบและฉับพลัน อาวุธของมันไม่ใช่เสียง ไม่ใช่ความเร็วสุดขีด แต่มันคือการพุ่งเข้าหาเหยื่อแบบแม่นยำ และฟันที่พร้อมจะเฉือนทุกอย่างให้ขาด ฟันที่ถูกสร้างมาเพื่อเจาะทะลุ ฟันของ Tylosaurus ไม่ใช่แค่คม แต่มันแหลม เรียว ยาว และเรียงกันเป็นแถวแบบตั้งใจฆ่า ความยาวฟันเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร รูปทรงคล้ายมีดแหลมปลายเรียว ขอบไม่มีรอยหยัก ลักษณะฝังลึกในขากรรไกร มีรากฟันแข็งแรง วางแนวเฉียงเล็กน้อยเพื่อเกี่ยวเหยื่อเข้าปาก ต่างจากฟันของ T-Rex ที่ออกแบบมาเพื่อบดกระดูก ฟันของ Tylosaurus คืออาวุธแบบแทงแล้วดึง เหมือนสมวยมีหน้าที่เสียบเหยื่อแล้วลากเข้าสู่หลอดอาหาร กะโหลกที่ล่าอย่างมีแบบแผน กะโหลกศีรษะของ Tylosaurus ยาวและแคบ แต่พิเศษตรงที่ส่วนหน้าของกะโหลกหรือ premaxilla ยื่นยาวออกไปเหมือนงวงแข็ง กลายเป็นหัวกระแทกที่ใช้ชนเหยื่อให้สับสนก่อนเข้ากัด ไม่มีปากกว้างแบบจระเข้แต่เน้นพุ่งชนแล้วฉีก โครงสร้างขากรรไกรสามารถแยกออกจากกันในระดับหนึ่ง คล้ายงูทำให้สามารถกลืนเหยื่อที่มีขนาดใหญ่กว่าหัวได้ ขากรรไกรล่างยังมีลักษณะยืดหยุ่น บิดได้เล็กน้อย ช่วยให้จับเหยื่อที่ดิ้นหรือมีเปลือก เช่น เต่าทะเลหรือหมึกยักษ์ คอ หาง และแรงขับเคลื่อน Tylosaurus ไม่ได้ใช้ขาเหมือนจระเข้หรือแมวน้ำ แต่มันใช้หางเป็นแรงหลักในการพุ่งทะลุน้ำ หางของมันแบนข้างเหมือนฉลามอ่าว รูปทรงมีครีบปลายหางแบบสองแฉก หรือ heterocercal tail กล้ามเนื้อคอและลำตัวเชื่อมต่อแน่นช่วยเสริมแรงสะบัดหาง ว่ายน้ำแบบสะบัดตัวซิกแซก หรือ lateral undulation ความเร็วสูงมากเมื่อโจมตี การว่ายแบบนี้ช่วยให้ Tylosaurus สามารถซุ่มอย่างเงียบ แล้วพุ่งเข้าชาร์จระยะสั้นได้รุนแรง เปรียบเทียบได้กับฉลามขาวในยุคปัจจุบันที่ใช้พลังพุ่งโจมตีเพียงครั้งเดียวเพื่อปิดเกม ระบบหายใจ นักล่าเงียบที่ต้องขึ้นมาหายใจ แม้จะอาศัยอยู่ในทะเลตลอดชีวิต แต่ Tylosaurus ไม่ใช่ปลาหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มันคือสัตว์เลื้อยคลานที่หายใจด้วยปอด ต้องโผล่หัวขึ้นเหนือน้ำเป็นระยะเพื่อหายใจ ไม่มีเหงือก ไม่เคยขึ้นบก แต่ก็ไม่สามารถจมอยู่ใต้น้ำตลอดได้ เรื่องนี้อาจดูเป็นจุดอ่อน แต่ด้วยพฤติกรรมซุ่มเงียบตามแนวตื้นของ Western Interior Seaway ทำให้มันสามารถหายใจได้ง่าย โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นผิวน้ำกลางมหาสมุทร มันไม่มีเสียงคำราม แต่ทุกครั้งที่มันขยับกราม เสียงเดียวที่ได้ยินคือ เสียงของกระดูกที่หัก ในโลกยุคครีเทเชียสตอนปลาย ท้องทะเลไม่ใช่ที่ที่คุณอยากว่ายเล่น เพราะเงามืดใต้คลื่นอาจเป็นของ Tylosaurus เจ้าแห่งอาวุธชีวภาพจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ไม่มีนักล่าตัวไหนอยู่รอดได้หากไม่มีเหยื่อ แต่สำหรับ Tylosaurus แล้ว มันไม่ได้แค่หาเหยื่อ มันคือสัตว์ที่อยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเลโบราณ และมีเมนูหลากหลายชนิดที่นักล่าทะเลยุคใหม่ยังต้องอาย เหยื่อหลัก ปลาขนาดใหญ่ หมึกยักษ์ เต่าทะเล ฟอสซิลของ Tylosaurus หลายชิ้น ถูกพบพร้อมร่องรายของเหยื่อในกระเพาะอาหาร สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พบได้แก่ ปลาเทลิออสขนาดใหญ่ ปลามีกระดูกแท้ที่เป็นเหยื่อหลักในทะเล ปลาฉลาม มีฟันฉลามที่ย่อยแล้วปนอยู่ในช่องท้อง เต่าทะเลโบราณ ตอกโซชิลิส พบกระดองแตกๆ และชิ้นกระดูกในตัวมัน หมึกโบราณ เบเลมไนต์และแอมโมไนต์ ฟันของ Tylosaurus เหมาะอย่างยิ่งกับการจับสัตว์ตัวลื่นและว่ายน้ำเร็ว ปลาหมึกเปลือกแข็ง มีการพบเปลือกแอมโมไนต์แตกเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งน่าจะถูกเคี้ยวหรือบดระหว่างกิน การมีเหยื่อหลากหลายเช่นนี้ แสดงว่า Tylosaurus ไม่ใช่นักล่าเฉพาะทาง แต่คือนักล่าทั่วไปที่มีประสิทธิภาพสูง มันสามารถจัดการเหยื่อทั้งแบบที่ว่ายน้ำเร็ว หรือมีเกราะแข็งได้สบายๆ เมนูพิเศษ เพอร์เทโรซอร์ สัตว์บินได้
หนึ่งในการค้นพบที่ชวนตกใจที่สุดในวงการบรรพชีวิน คือซากกระดูกของเพอร์เทราโนดอน เทอโรซอร์บินได้ถูกพบในช่องท้องของ Tylosaurus เพอร์เทโรซอร์เป็นสัตว์บินที่หากินปลาตามผิวน้ำ แต่มันอาจจะบินต่ำเกินไป และกลายเป็นเหยื่อเหนือผิวน้ำที่ถูกงาบลงทะเลโดย Tylosaurus ที่ซุ่มอยู่ใต้ผิวน้ำ การค้นพบนี้แสดงให้เห็นว่า Tylosaurus ไม่ได้จำกัดตัวเองแค่ในน้ำ แต่มันมีความสามารถในการกระชากเหยื่อจากอากาศ เหมือนวาฬเพชฌฆาตบางชนิดในปัจจุบัน เมนูชวนช็อก ญาติของมันเอง ฟอสซิลบางชิ้นพบชิ้นส่วนของโมซาซอร์ที่เล็กกว่าอยู่ในท้องของ Tylosaurus นักวิทยาศาสตร์เสนอว่า อาจเป็นพฤติกรรมกินซาก หรืออาจเป็นการกินพวกเดียวกัน หากเป็นอย่างหลังจริง มันแสดงให้เห็นว่าแม้แต่ญาติของมันเองก็ไม่ปลอดภัย Tylosaurus พร้อมล่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร กลยุทธ์การล่า ซุ่มโจมตีจากเงามืด ใช้ความเร็วช่วงสั้นเพื่อปิดเกมก่อนเหยื่อรู้ตัว พุ่งชนแล้วกัด โครงสร้างหัวแข็งด้านหน้าเหมาะกับการกระแทกเหยื่อก่อนงาบ กลืนทั้งตัว เหยื่อขนาดเล็ก เช่น ปลา ถูกกลืนทันทีโดยไม่เคี้ยว ฉีกเป็นชิ้น เหยื่อขนาดใหญ่หรือมีเปลือกถูกกัดฉีกก่อนกลืน ในโลกที่ไม่มี จี พี เอส ไม่มีเรดาร์ Tylosaurus ใช้เพียงประสาทสัมผัส การลอบเร้น และแรงจากหาง มันไม่เคยรู้จักคำว่า ล่าไม่ได้ มันรู้แค่ว่า เห็นอะไรเคลื่อนไหว ก็เข้าไปก่อน ถอยทีหลัง
แม้จะเป็นนักล่าจ่าฝูง แต่ Tylosaurus ไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นฝูง มันคือนักล่า โดดเดี่ยว ที่ใช้พละกำลังความเร็ว และการลอบเร้นเป็นอาวุธหลัก และในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ของยุคครีเทเชียส นี่คือโลกของมันเพียงคู่เดียว ดินแดนของ Tylosaurus Western Interior Seaway ในช่วงกลางยุคครีเทเชียส ทวีปอเมริกาเหนือถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ด้วยทะเลขนาดมหึมา เรียกว่า Western Interior Seaway ทะเลแห่งนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์ เช่น ปลาขนาดใหญ่ ปลาหมึกโบราณ เต่าทะเล สัตว์เลื้อยคลานทะเลอื่นๆ เทโรซอร์ที่บินอยู่เหนือผิวน้ำ Tylosaurus เป็นหนึ่งในนักล่าหลักของระบบนิเวศนี้ มันมีอาณาเขตกว้างใหญ่ และสามารถปรับตัวกับหลากหลายแหล่งที่อยู่อาศัย ตั้งแต่แนวปะการังตื้น จนถึงทะเลลึกใกล้ทวีป พฤติกรรมทางสังคม เดี่ยว ดุ ดัน แม้จะไม่มีหลักฐานทางพฤติกรรมโดยตรง แต่จากการเปรียบเทียบกับนักล่าทะเลร่วมยุค และลักษณะทางกายภาพของ Tylosaurus นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า มัน ล่าโดยลำพัง ไม่มีฟอสซิลบ่งบอกพฤติกรรมฝูง ไม่ยึดถิ่นแบบถาวร ว่ายหากินเป็นวงกว้าง คล้ายฉลาม แสดงอาณาเขตผ่านการต่อสู้ มีหลักฐานฟอสซิลของโมซาซอร์ที่ถูกกัดจนแหว่ง อาจเกิดจากการต่อสู้กันเอง แม้จะไร้คำพูด แต่ท่าทางของมันก็ส่งสารได้ชัดเจน ใครเข้ามาใกล้ มีสิทธิ์เป็นเหยื่อ การใช้เวลาในแต่ละวัน ล่าสัตว์เป็นหลัก ใช้เวลาส่วนมากในการสำรวจหาเหยื่อ พักอยู่ในเงามืดของหน้าผาใต้น้ำเพื่อซุ่มโจมตี ลอยตัวแบบนิ่งๆ กล้ามเนื้อและปอดที่ปรับตัวได้ดีทำให้มันประหยัดพลังงาน ว่ายในระดับน้ำลึกและผิวน้ำสลับกัน เพื่อเข้าถึงเหยื่อต่างชนิด มีการคาดการณ์ว่า Tylosaurus สามารถกลั้นหายใจใต้น้ำได้นานหลายสิบนาที และสามารถควบคุมแรงลอยตัวได้คล่องแคล่วไม่แพ้วาฬสมัยใหม่ ศัตรูทางธรรมชาติหรือ น่าแปลกที่แทบไม่มีหลักฐานของสัตว์ชนิดอื่นที่ล่ามัน ศัตรูของมันอาจมีเพียง Tylosaurus ที่โตเต็มวัยตัวอื่น โมซาซอร์ขนาดใหญ่ชนิดอื่น เช่น โมซาซอรัส ภัยจากภายนอก เช่น อุบัติเหตุ ฟ้าผ่า หรือการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อม การไม่มีศัตรูทำให้มันอยู่จุดสูงสุดของทะเลในยุคของมัน แต่ก็เป็นเป้าหมายที่โดดเดี่ยวเช่นกัน ไม่มีฝูง ไม่มีพันธมิตร มีแค่แรงและเล่ห์เท่านั้น ความโดดเดี่ยวของผู้ล่า ในฟอสซิลของ Tylosaurus ที่พบในหลายแห่ง มักมีเพียงซากเดียวๆ ไม่รวมกลุ่ม ไม่มีร่องรอยการเลี้ยงลูก ไม่มีการดูแลกันเหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ทุกชีวิตต้องเอาตัวรอดตั้งแต่เกิด ใต้น้ำลึกไม่มีใครได้ยินเสียงร้อง และไม่มีใครมาช่วยเหลือ นี่คือวิถีของ Tylosaurus ผู้ล่าผู้โดดเดี่ยวแห่งโลกโบราณ การจะเป็นผู้ล่าอันดับหนึ่งแห่งทะเลลึกในยุคครีเทเชียส ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่มาจากวิวัฒนาการกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี Tylosaurus ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์นักล่า แต่คือเครื่องจักรสังหารที่ธรรมชาติสรรสร้างขึ้นด้วยความแม่นยำราวใบมีดผ่ากัด รากเหง้าทางวิวัฒนาการ Tylosaurus เป็นหนึ่งในสมาชิกของตระกูลโมซาซอริเด ซึ่งวิวัฒนาการมาจากกิ้งก่าบกที่กลับลงทะเลในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้น ต้นกำเนิดมีความเกี่ยวข้องกับวารนิดลิซาร์ดส์ตระกูลเดียวกับมังกรโคโมโด
การเปลี่ยนแปลงสำคัญ ขาเปลี่ยนเป็นครีบ หางกลายเป็นพัดสำหรับว่ายน้ำ ร่างกายเรียวยาวสำหรับแหวกน้ำ ปอดใหญ่ขึ้น และกล้ามเนื้อที่สามารถกลั้นหายใจได้นาน กระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นภายในเวลาราว ยี่สิบ ล้านปี เร็วมากในทางวิวัฒนาการ โครงสร้างกะโหลก อาวุธร้ายกาจ หัวของ Tylosaurus คือสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นกว่าญาติโมซาซอร์ตัวอื่น ปากยาวและทู่ด้านหน้า หรือไทโลส ไม่มีฟันช่วงปลาย ใช้พุ่งกระแทกเหยื่อ หรือทำให้เหยื่อช็อกก่อนกัด ฟันซี่แหลม เรียงเป็นแถวแทรกแน่นไปจนถึงเพดานปาก ข้อต่อขากรรไกรพิเศษ เปิดได้กว้างกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา กลืนเหยื่อทั้งตัว เหมือนเงา ฟันกรามสองชุด มีฟันรองที่ช่วยดึงเหยื่อเข้าไปในลำคอ นี่ไม่ใช่การกัดธรรมดา แต่มันคือการจับ ล็อก กลืน ในกระบวนการเดียว โครงสร้างภายใน กระดูกเบาและบางกว่าสัตว์บก ช่วยให้ลอยน้ำได้ดี ไม่มีถุงลมเหมือนนก แต่อาจมีระบบควบคุมความลอยตัวทางน้ำคล้ายวาฬ ระบบย่อยอาหารรองรับเหยื่อทั้งตัว กระเพาะสามารถย่อยกระดูกเล็กๆได้ โครงสร้างระบบสืบพันธุ์ ปรับให้ผสมพันธุ์ในทะเล ลูกเกิดมาเป็นตัว ไม่ใช่ฟักไข่ ข้อมูลจากโมซาซอร์ญาติใกล้เคียง ที่พบฟอสซิลตัวอ่อนอยู่ Tylosaurus ไม่ใช่แค่สัตว์ใหญ่ แต่มันคือการผสานกัน ระหว่างโครงสร้างแห่งความเร็ว การโจมตีที่โหดเหี้ยม และร่างกายที่วิวัฒน์อย่างไร้จุดอ่อน คือสมบูรณ์แบบเท่าที่นักล่าใต้ทะเลจะเป็นได้
ในโลกใต้ทะเลลึกแห่งยุคครีเทเชียส ไม่มีคำว่าปลอดภัย แม้แต่อิกทิโอซอร์หรือพลีซิโอซอร์ที่มีขนาดหลายเมตร ก็ยังตกเป็นเหยื่อ และในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร คือ Tylosaurus สัตว์ที่ไม่ได้แค่กิน แต่คือผู้ที่ควบคุมความกลัวของมหาสมุทรในแบบที่แม้เวลาจะผ่านไป แปดสิบ ล้านปี ก็ยังน่าทึ่ง Brutal Hunter: What Ate Tylosaurus and How It Hunted เหยื่อของ Tylosaurus ไม่เลือกข้าง ไม่เลือกชนิด จากหลักฐานฟอสซิลในบริเวณ Niobrara Formation แคนซัส สหรัฐอเมริกา พบเศษซากในท้องของ Tylosaurus ได้แก่ ปลาหลากหลายชนิดรวมถึงซิแพคทินัส ปลากินเนื้อยักษ์ พลีซิโอซอร์ตัวเล็ก นกทะเลโบราณอย่างเฮสเพโรนิส เต่าทะเล โมซาซอร์ตัวเล็กกว่า บางครั้งเป็นญาติก็ไม่รอด ซากกระดูกบกอาจเกิดจากสัตว์ตกลงทะเล บ่งชี้ว่ามันเป็น opportunistic predator หรือนักล่าที่ไม่เลือกชนิด แต่หากมีตัวไหนกลืนได้ มันจะลองก่อนเสมอ
กลยุทธ์การโจมตีไม่ได้ใช้แรงแต่ใช้สมอง แม้ Tylosaurus จะมีพลังรุนแรง แต่มันไม่ใช่เครื่องบดกระดูกเหมือนดังคลีโอสเตียส มันอาศัยความเร็ว ความลับในการล่า ซุ่มเงียบใต้น้ำ ใช้สภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ ซ่อนตัวในความมืดหรือด้านล่างของเหยื่อ พุ่งกระแทกด้วยปากทู่ด้านหน้า หรือปากไทลอส สร้างแรงสั่นสะเทือนทำให้เหยื่อมึนงงก่อนถูกงัด หันตัวเร็วอย่างเหลือเชื่อ ด้วยหางทรงพัด ปลักพลัส ครีบเสริมการหมุน กลืนทั้งตัวไม่เสียเวลาฉีกเหยื่อทำให้ไม่ต้องหยุดล่ากลางทัน พฤติกรรมโจมตีด้านข้างหรือด้านล่าง คล้ายวิธีล่าของปลาฉลามในยุคปัจจุบัน ใช้สิ่งแวดล้อมเป็นอาวุธ มหาสมุทรในยุคครีเทเชียส มีแนวปะการังใต้น้ำ หุบเหว และโซนแสงล่อม Tylosaurus ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ ซ่อนตัวในโซนแสงสลัว รอเหยื่อที่ว่ายเข้าใกล้ผิวน้ำ โจมตีในแนวตั้งจากด้านล่าง พุ่งขึ้นคล้ายปลาวาฬเพชฌฆาต ล่าส่วนตัว ไม่มีฝูง ไม่พบหลักฐานการล่าเป็นหมู่แบบไอคิทิโอซอร์บางชนิด วิวัฒนาการของความสามารถเชิงกลยุทธ์ มีหลักฐานแสดงว่าโมซาซอร์รวมถึง Tylosaurus อาจมีพฤติกรรมคล้ายฉลามหรือวาฬในปัจจุบัน เช่น การลาดตระเวนตามเส้นทางเดิมๆ trekking จดจำแหล่งอาหารประจำ ใช้เสียงหรือแรงสั่นสะเทือนในการหาตำแหน่งเหยื่อ ความสามารถในการวางแผนโจมตีอย่างมีแบบแผน หากสิ่งเหล่านี้เป็นจริง Tylosaurus จะไม่ใช่แค่สัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่ แต่มันคือสัตว์นักล่าที่รู้วิธีคิดก่อนลงมือ ฟอสซิลที่เล่าเรื่องการล่า ฟอสซิลบางชิ้นพบเศษฟันของ Tylosaurus ฝังอยู่ในซี่โครงของพลีซิโอซอร์ บางชิ้นพบเหยื่อทั้งตัวในช่องท้อง และที่น่าสนใจคือ บางซากมีโมซาซอร์ตัวเล็กในท้อง ชี้ว่าอาจมีการกินกันเอง หรือ cannibalism สิ่งนี้ทำให้ Tylosaurus ไม่ใช่แค่นักล่าทั่วไป แต่คือราชันแห่งความโหดเหี้ยม ที่แม้แต่เครือญาติยังไม่ปลอดภัย Tylosaurus ไม่ได้แค่มีเขี้ยว แต่มันคือผู้มีกลยุทธ์และสัญชาตญาณที่เฉียบขาด การล่าของมันคือศิลปะที่วาดบนผืนทะเลสีครามด้วยเงาแห่งความตาย ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ท่ามกลางแผ่นหินปูนสีขาวของภูมิภาคตอนกลางของอเมริกา นักวิทยาศาสตร์เริ่มขุดพบสิ่งประหลาด ฟันแหลมคมยาวหลายเซนติเมตร กระดูกกรามขนาดยักษ์ และซี่โครงโค้งเหมือนสัตว์ทะเล สิ่งที่พวกเขาเจอในที่สุด คือซากของหนึ่งในนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์โลก Tylosaurus proriger การค้นพบครั้งแรก Tylosaurus ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ โดย เอ็ดเวิร์ด ดริงเกอร์โคปหนึ่งในนักบรรพชีวินวิทยาชั้นนำของยุค ซากที่ค้นพบถูกขุดจากไนโอบารา Chalk Formation ใกล้เมืองกอล์ฟเคาน์ตี้ รัฐแคนซัส สิ่งที่ทำให้ซากนี้พิเศษคือขนาดและสภาพที่สมบูรณ์อย่างน่าประหลาดใจ ตัวอย่างดั้งเดิมกลายเป็นโฮโลไทป์ที่ตั้งชื่อสปีชีส์ Tylosaurus proriger จุดเด่นที่ทำให้ Tylosaurus ต่างจากโมซาซอร์อื่น ส่วนของปากด้านหน้าหรือไทลอสที่ยื่นออกไปมากกว่าญาติอื่น กะโหลกใหญ่กว่าตัวอื่นในตระกูล ความยาวเฉลี่ยประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ เมตร บางรายงานระบุถึง สิบห้า เมตร ลำตัวยาวเรียวแต่ทรงพลัง ฟอสซิลบางชิ้นพบในท่าทางคล้ายกำลังกลืนเหยื่ออยู่ การศึกษาต่อเนื่อง ตลอดหลายทศวรรษ มีการค้นพบฟอสซิล Tylosaurus ในรัฐแคนซัส เซาท์ดาโคตา เท็กซัส และบางส่วนในแคนาดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รัฐแคนซัสถือเป็นแหล่งรวมโมซาซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก พิพิธภัณฑ์หลายแห่ง เช่น Sternberg Natural History Museum ได้นำโครงกระดูกของ Tylosaurus ไปจัดแสดงอย่างน่าทึ่ง กับวัฒนธรรมสมัยใหม่ แม้ชื่อว่าโมซาซอรัสจะกลายเป็นไอคอนจาก Jurassic World แต่ Tylosaurus คือแรงบันดาลใจเบื้องหลังการออกแบบสัตว์ทะเลยักษ์ในหลายสื่อ เช่น สารคดี Prehistoric Predators National Geographic Sea Monsters A Prehistoric Adventure ภาพยนตร์สารคดีสามมิติ ฟอสซิลโปเกมอนอย่างไทแรนทรัมมีแรงบันดาลใจบางส่วนจากฟันและโครงสร้างของมัน ใช้เป็นจุดเด่นในการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก มรดกทางวิวัฒนาการ แม้โมซาซอร์ทั้งหมดจะสูญพันธุ์ในช่วง Cretaceous Paleogene Extinction หกสิบหก ล้านปีก่อน แต่การค้นพบพวกมันช่วยให้เราเข้าใจ การปรับตัวของสัตว์บกกลับคืนสู่ทะเล วิวัฒนาการของระบบหายใจ กล้ามเนื้อเพื่อใช้ในสภาพแวดล้อมทะเลลึก พฤติกรรมของนักล่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ระหว่างโมซาซอร์กับกิ้งก่า หรือมังกรโคโมโดปัจจุบัน Tylosaurus คือมากกว่าแค่ฟอสซิล มันคือคำตอบของมหาสมุทรโบราณ ที่สื่อถึง พลัง ความฉลาด และความโหดร้ายที่สามารถอยู่รวมกันได้ในร่างของสัตว์เดียว และแม้เวลาจะผ่านไปกว่า แปดสิบ ล้านปี เงาของมันยังคงว่ายเวียนในจินตนาการของมนุษย์ไม่เคยจางหาย
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ